ถ้าเราไปคิดว่า ถวายกฐินคือต้องเงิน นั่นจะหนัก ซึ่งจริงๆแล้วการถวายกฐินเนี่ย เงินเป็นส่วนประกอบที่มาหลังสุด ความสำคัญของกฐินคือผ้า ผ้าเป็นผ้าขาวด้วย ที่เอาไปตัดเย็บเป็นผ้าสบงหรือจีวรหรือผ้าสังฆาฏิได้ นั่นคือถูกต้องตามพระวินัยที่สุด แต่ก็มาปัจจุบันก็โยมก็เอาผ้าไตรเย็บเรียบร้อยแล้วตัดเรียบร้อยเย็บเรียบร้อยแล้วไปถวายไตรหนึ่งก็ ถามว่าสำเร็จประโยชน์ไหมก็สำเร็จประโยชน์ แต่ให้ถูกต้องตามพระวินัย ยังไม่ถูกต้องนัก เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ากฐินหลวงนะ ที่เป็นกฐินของพระเจ้าอยู่หัวนะ ทุกวัด พระจะต้องตัดผ้าเอง ถ้า ยอมไม่เคยเห็น ปีนี้ไปดูได้นะที่วัดราชาธิวาสวิหารเนี่ย จะต้องตัดจะต้องเย็บแล้วต้องย้อมต้องซักต้องรีดเรียบร้อยให้เสร็จไปในวันนั้นด้วย